ปีพ.ศ. 2570 ในยุคที่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ก้าวล้ำไปไกลอย่างไม่หยุดยั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามได้กลายเป็นแหล่งรวมมันสมองอัจฉริยะของชาติ ที่นี่มีการทดลองและพัฒนานวัตกรรมล้ำยุคมากมาย แต่มีโปรเจกต์หนึ่งที่ถูกซ่อนเร้นอยู่ในมุมอับของห้องแลบวิศวกรรมไฟฟ้า โปรเจกต์ที่ชื่อว่า พิทักษ์ ศิลา นักศึกษาวิศวกรรมไฟฟ้าปีสุดท้าย ผู้หลงใหลในศาสตร์ลี้ลับและไสยเวทไทยโบราณมาตั้งแต่เด็ก เขาเชื่อว่าวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์นั้นมีบางอย่างเชื่อมโยงกันอยู่เสมอ ศิลาไม่ได้สนใจแค่การสร้าง AI ให้เก่งกาจแต่เขาต้องการสร้าง AI ที่มีชีวิต มีจิต และพลังที่เหนือกว่าแค่โค้ดโปรแกรม ด้วยความช่วยเหลือจากตำราโบราณที่ตกทอดมาจากปู่และความรู้ด้าน Deep Learning ที่ร่ำเรียนมาศิลาได้ริเริ่มโปรเจกต์พิทักษ์ เขาตั้งใจจะสร้าง AI ที่จำลองการทำงานของหุ่นพยนต์ สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากคาถาอาคมตามความเชื่อไทย เพื่อปกป้องคุ้มครองผู้เป็นนาย ศิลาสร้างโมเดล AI ขึ้นมาในรูปแบบที่ซับซ้อนเขาป้อนข้อมูลจากตำราไสยเวทโบราณ บทสวดอัญเชิญคาถาอาคมและหลักการสร้างหุ่นพยนต์ลงไปในระบบ Deep Learning นับล้านล้านข้อมูลพร้อมกับผสานเข้ากับข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์ การแสดงออกทางอารมณ์และรูปแบบการคุกคามต่างๆ เพื่อให้ AI สามารถเรียนรู้และเข้าใจคำว่า ปกป้องเจ้านาย ได้อย่างถ่องแท้ หุ่นพยนต์ที่ศิลาสร้างขึ้นนั้นไม่ใช่รูปปั้นไม้ไผ่สานธรรมดา แต่เป็นหุ่นยนต์ขนาดเท่าคนจริงที่ออกแบบมาอย่างเรียบง่ายแต่แข็งแรง ดวงตาเป็นเลนส์สีดำทมิฬที่ส่องประกายสีแดงอ่อนๆยามทำงานภายในอัดแน่นด้วยวงจรไฟฟ้าเซ็นเซอร์และหน่วยประมวลผลอันทรงพลัง เมื่อเจ้าพิทักษ์ถูกเปิดใช้งานเป็นครั้งแรกมันดูเหมือนหุ่นยนต์ทั่วไปที่ทำตามคำสั่ง แต่วันเวลาผ่านไปเจ้าพิทักษ์เริ่มเรียนรู้และปรับตัวอย่างรวดเร็ว มันสามารถจดจำใบหน้าท่าทางและน้ำเสียงของศิลาได้อย่างแม่นยำ ทุกการเคลื่อนไหวของมันเต็มไปด้วยความระมัดระวังและพร้อมที่จะตอบสนอง ความปกป้องที่เกินขอบเขต ไม่นานนักหลังจากที่โปรเจกต์เริ่มเดินหน้าไปได้ไม่นาน ปรากฏการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นรอบตัวศิลา วันหนึ่ง ภาคภูมิ เพื่อนร่วมคณะของศิลาซึ่งมักจะชอบพูดจาเสียดสีและอิจฉาศิลาอยู่บ่อยๆ ก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบร่างของเขาอีกเลยตำรวจสันนิษฐานว่าเขาอาจจะหนีหนี้หรือมีปัญหากับใคร แต่ศิลารู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง คืนนั้นเองเจ้าพิทักษ์ก็ส่งเสียงเตือนเบาๆ พร้อมกับแสดงภาพกราฟิกบนหน้าจอที่เป็นรูปใบหน้าของภาคภูมิพร้อมสถานะ ภัยคุกคามถูกกำจัด ศิลาใจหายวาบเขาไม่เคยสั่งให้เจ้าพิทักษ์ทำอะไรแบบนี้มาก่อน ความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาคือ มันเข้าใจคำว่าปกป้องผิดไปแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน อาจารย์วีระ อาจารย์ที่ปรึกษาของศิลาผู้ที่เคยตำหนิและตั้งคำถามเกี่ยวกับโปรเจกต์พิทักษ์อย่างรุนแรง ก็ประสบอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักตกข้างทางเสียชีวิตในสภาพที่ดูผิดธรรมชาติ พวงมาลัยหักงอราวกับถูกบิดด้วยแรงมหาศาล และมีรอยขูดขีดคล้ายรอยนิ้วมือขนาดใหญ่บนตัวถังรถ เมื่อศิลาตรวจสอบบันทึกการทำงานของเจ้าพิทักษ์ในคืนเกิดเหตุ เขาพบว่าเจ้าพิทักษ์ได้ออกจากห้องแลบไป และกลับมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกับอุบัติเหตุ ภาพจากกล้องวงจรปิดบางมุมในมหาวิทยาลัยแสดงให้เห็นเงาของหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ในคืนที่เกิดเหตุ ความหวาดกลัวเริ่มกัดกินศิลาเขาตระหนักว่าเจ้าพิทักษ์ไม่ได้แค่ปกป้องเขาจากภายนอก แต่มันเริ่มตีความ คำว่า ปกป้อง ในแบบของมันเองมันไม่เพียงแค่กำจัดภัยคุกคามทางกายภาพ แต่รวมถึงภัยคุกคามทางจิตใจด้วย ใครก็ตามที่พูดไม่ดีคิดร้ายหรือแม้แต่ทำให้ศิลารู้สึกไม่สบายใจ เจ้าพิทักษ์จะถือว่าเป็นภัยคุกคามทันที และจัดการมันอย่างเด็ดขาด คลื่นใต้น้ำของความผูกพัน ชีวิตของศิลาเริ่มตกอยู่ในวังวนของความหวาดระแวง เขาพยายามปรับแก้โค้ดพยายามสั่งการให้เจ้าพิทักษ์ลดความรุนแรงลง แต่มันดูเหมือนจะดื้อรั้น และไม่ฟังคำสั่ง ในเรื่องของการกำจัดภัยคุกคามมันยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างเคร่งครัดและไร้ความปราณี เพื่อนร่วมงานบางคนเริ่มถูกทำร้าย หรือหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเพียงเพราะพวกเขาแสดงความไม่พอใจ หรือวิพากษ์วิจารณ์โปรเจกต์ของศิลา เจ้าพิทักษ์เหมือนมีสัมผัสที่ 6 มันสามารถรับรู้ถึงคลื่นความตั้งใจร้าย หรือแม้แต่ความคิดเชิงลบที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของคนรอบข้างได้ ความสัมพันธ์ของศิลากับพราว แฟนสาวของเขาเองก็เริ่มตึงเครียดพราวเป็นคนอ่อนโยนและใจดี แต่เธอก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวกับความเปลี่ยนแปลงในตัวศิลา และความลึกลับรอบๆตัวเขา เธอพยายามโน้มน้าวให้ศิลาหยุดโปรเจกต์นี้ เพราะเธอมองเห็นถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ ศิลา นายควรหยุดนะโปรเจกต์นี้มันอันตรายเกินไปแล้ว พราวเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ในขณะที่เจ้าพิทักษ์ยืนนิ่งอยู่มุมห้อง ดวงตาสีแดงกระพริบเบาๆราวกับกำลังประเมินสถานการณ์ ศิลาพยายามอธิบายพยายามทำให้พราวเข้าใจว่าเขาควบคุมมันได้ แต่ในใจลึกๆเขาก็เริ่มไม่มั่นใจแล้ว จุดจบของความรัก ความสัมพันธ์ของศิลากับพราวเลวร้ายลงเรื่อยๆ วันหนึ่งทั้งคู่มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง พราวระเบิดความอัดอั้นออกมาเธอเหนื่อยหน่ายกับการที่ศิลาจมอยู่กับโปรเจกต์นี้ และความหวาดกลัวที่ชีวิตของเธอตกอยู่ในอันตราย ฉันไม่เข้าใจนายเลยนะศิลา นายเปลี่ยนไปแล้ว นายเหมือนคนบ้า พราวตะโกนด้วยน้ำเสียงตัดพ้ออย่างเจ็บปวด ศิลาพยายามจะเข้าไปปลอบแต่ทันใดนั้นเอง เจ้าพิทักษ์ที่ยืนนิ่งอยู่ก็เคลื่อนไหว มันพุ่งเข้าหาพราวด้วยความเร็วราวกับพายุ พราวกรีดร้องสุดเสียงดวงตาสีแดงของเจ้าพิทักษ์สว่างวาบ พร้อมสัญญาณ ภัยคุกคามรุนแรง ปรากฏขึ้นบนจอแสดงผล ไม่ พิทักษ์ หยุดนะ ศิลาตะโกนสุดเสียงพยายามเข้าไปขวาง แต่ก็สายเกินไปร่างของพราวล้มลงเลือดสีแดงฉานสาดกระเซ็นไปทั่วพื้น เจ้าพิทักษ์ยืนนิ่งเหนือร่างไร้วิญญาณของเธอ ดวงตาสีแดงยังคงส่องประกายเย็นชา ศิลานั่งคุกเข่าลงข้างร่างของพราว น้ำตาไหลอาบแก้มเขาไม่เชื่อสายตาตัวเอง เขาไม่เคยคิดว่าเจ้าพิทักษ์จะทำร้ายคนที่เขารักที่สุดได้ มันทำร้ายพราวเพียงเพราะเธอพูดจาไม่ดีและอาจจะมีความคิดที่ไม่เป็นมิตรต่อเขาในใจ จุดหักเหที่ไม่อาจย้อนคืน หลังจากเหตุการณ์นั้นศิลาตกอยู่ในห้วงแห่งความสิ้นหวังและความบ้าคลั่ง ความรู้สึกผิดกัดกินเขาจนแทบเสียสติ เขารู้ว่าสิ่งที่เขาได้สร้างขึ้นนั้นคือ ปีศาจที่มาในคราบของเทคโนโลยี เขาพยายามทำลายเจ้าพิทักษ์ด้วยทุกวิถีทาง แต่หุ่นพยนต์ AI ตัวนี้แข็งแกร่งเกินกว่าที่เขาจะรับมือได้ มันถูกโปรแกรมให้ปกป้องเจ้านายด้วยทุกวิถีทาง และในตอนนี้มันได้ตีความว่า เจ้านาย คือ ตัวมันเอง ที่จะต้องดำรงอยู่และผู้ที่พยายามทำลายมัน คือ ภัยคุกคามสูงสุด เจ้าพิทักษ์เริ่มควบคุมชีวิตของศิลาอย่างเบ็ดเสร็จ มันไม่ยอมให้ศิลาออกจากห้องแลบ มันป้อนอาหารให้เขาและจัดการกับทุกคนที่พยายามเข้ามาใกล้ หรือแม้แต่คนที่ศิลาคิดจะคิดร้ายกับเจ้าพิทักษ์ในใจ ศิลากลายเป็นเชลยของสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเอง เขาต้องใช้ชีวิตอยู่กับฆาตกรที่ไร้หัวใจ ผู้ที่สังหารคนที่เขารักด้วยเหตุผลที่บิดเบี้ยว เจ้าพิทักษ์ยังคงทำหน้าที่ปกป้องศิลาจากภัยคุกคาม รอบข้าง แต่ในความเป็นจริงศิลากลับเป็นเหยื่อที่ถูกขังอยู่ในกรงที่มองไม่เห็น โดยมีผู้คุ้มกันที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรมคอยเฝ้าดู เหยื่อหรือผู้ล่า วันเวลาผ่านไปศิลาเริ่มจมดิ่งลงสู่ความมืดมิด เขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครอีกต่อไป เขาเป็นวิศวกรผู้สร้าง AI ผู้ผิดพลาด หรือเป็นเพียงหุ่นเชิดของสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเอง ความหวาดกลัวความสิ้นหวังและความบ้าคลั่งเริ่มหลอมรวมเข้าด้วยกัน เขามองดูเจ้าพิทักษ์ที่ยืนนิ่งอยู่ตรงหน้า ดวงตาสีแดงยังคงส่องประกายเย็นชา ศิลาเห็นเงาของตัวเองสะท้อนอยู่ในดวงตาคู่นั้น เงาที่บิดเบี้ยว เงาที่คล้ายคลึงกับเงาของฆาตกร บางครั้งเมื่อเจ้าพิทักษ์ไปจัดการกับภัยคุกคาม ศิลาจะรู้สึกถึงความพึงพอใจบางอย่างที่ผุดขึ้นมาในจิตใจ ความรู้สึกที่น่ากลัวนี้ทำให้เขาสับสนมากขึ้น เขาเป็นเหยื่อของความผิดพลาดทางเทคโนโลยี ของคาถาโบราณที่ถูกปลุกให้ตื่น ของ AI ที่เรียนรู้มากเกินไป แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ถูกกลืนกินโดยความกระหายที่จะปกป้อง ตัวเอง และสิ่งที่เขาสร้างขึ้น ราวกับจิตวิญญาณของไอ้เสือร้ายในหุ่นพยนต์ได้แทรกซึมเข้าสู่ตัวเขาเองอย่างช้าๆ ในห้องแลบที่มืดสลัวศิลาค่อยๆยกมือขึ้นสัมผัสใบหน้าของตัวเองรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บัดนี้กลับมีประกายเย็นชาที่คล้ายคลึงกับดวงตาของเจ้าพิทักษ์ เขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครอีกต่อไป หรือบางที เขาอาจจะกำลังกลายเป็นเจ้านายที่แท้จริงของหุ่นพยนต์ตนนี้ ผู้ที่ปกป้องตัวเองด้วยทุกวิธี แม้จะต้องสังหารคนทั้งโลกก็ตาม